สวัสดีครับก็สวัสดีตอนอยู่นะครับผมก็กลับมาอยู่ในเกมของ kamenrider city Wars นะครับผม ตอนเมื่อกี้นะครับ ก็คิดดูนะเพราะว่าเราได้ร่างสุดยอดของ มาสค์ไรเดอร์ Ghost ของบูเกนดาวชินะครับผมที่ได้ไปแล้วนะครับ ก็มีจากเรื่องอดีโตนะครับ มันเป็นที่มีแหลมๆนะเป็นที่มันมีขานะครับ ก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์ อะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยคิดดูนะครับผมเดี๋ยวค่อยเล่นรอบสองนะครับ เดี๋ยวคิดดูนะครับ ก่อนที่เราจะเล่น kamenrider city Wars ก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับผม โทษที่อาจจะเสียงไม่ค่อยชัดนะครับผม ไปที่ Rider Battle นะครับผม ผมจะเล่นรอบ 3 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะได้อัดคลิปไอ้ Battle Wombat นะครับ ผมจะได้เล่นทุกวันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอา kamenrider Ghost แล้วก็ Saber แล้วก็ไอ้อะไรวะ Zero One นะครับผมเอาไปก่อนเพราะว่า เอาไปใช้มากนะครับผม แล้วค่อยเอาไอ้มาสค์ไรเดอร์ Ghost กับมาสค์ไรเดอร์ตัวนั้นที่เป็นสีเขียวสีเขียวอ่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเอาไอ้ เซเบอร์นะครับเคยเล่นตอนรอบ3นะครับ เพราะว่ามันจะได้ร่างสุดยอดไปแล้วนะผมที่เราสุ่มไปนะผม มาเลยจะได้ไม่รอให้ความเสียเวลานะครับ มาแล้วนี่เป็นร่างนี้นะครับ ก็มาเลยแปลงร่างเป็นมุกเกนบาบูชิ ข้าไม่ตายก่อน ข้าไม่ตายก่อนนี่นี่ไงข้าไม่ตายก็ไป เดี๋ยวเรากดข้าไม่ตายภาษาดีกว่าเว้ย มา โอเค กดไปก่อนก็แล้วกัน มาเลย เราได้มาแล้วครับคุณผู้ชม มา Zero One ไอเซเบอร์ลุยกันเลย Rider Kick นี่นะกระทืบเข้าไปนี่ สุดยอดมากคุณผู้ชม นี่เป็นร่างนี้ก็มันมีท่าประสานกันนะคุณผู้ชม ฝาด้วยล่ะโคตรเท่นะผม เท่จัด ก็มาดิ มาดิ มาดิมึงมาไอ้กวนตีนเหรอไหนมันอยู่ไหน ไออยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอเซเบอร์จากอันหน่อยดิเซเบอร์ เสร็จเร็วจังเลยคุณผู้ชม น่าจะรอดนะครับคุณผู้ชมทั้งหลาย โอเค ล่าสุดยอดก็ใช้ได้นะครับผม แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นของไอ้ที่มันเป็นท่าประสานที่ของมาสค์ไรเดอร์ของ Legend Rider นะครับผม ก็คิดดูนะครับ เพราะว่าแต่ต้องรอก่อนถึงได้ร่างนั้นนะครับผม เราได้ร่าง Zero Two แล้วนะผม แต่ยังขาดร่างสุดยอดของมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์ครับ ต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าต้องได้ไอ้ว่าต้องเจอเมื่อกี้เราเคยอัดคลิปนะผมของมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์นะผม เดี๋ยวขอเล่น รอบ2ไปก่อนก็แล้วกัน เพราะว่ารอบ3อาจจะไม่ค่อยเล่นนะผม เดี๋ยวขอเล่นไอ้มาสค์ไรเดอร์เซเบอร์แล้วก็นี่เลยครับที่เป็นจากเรื่องอาจิโตะนะครับ เอาไปเลยแล้วก็โค้ดเหมือนเดิมนะครับ ผมจะเล่น2ทีนะครับไม่นั้นจะเข้า YouTube ไม่ได้นะครับ ผมจะเล่น2ทีก็พอ แล้วค่อยจะอัดคลิปของมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์นะครับ ก็จุยานต่อๆไปนะผมของ มาเดอร์เซเบอร์ นะผมก็เจอกับ kamenrider เคนซังนะผมเป็น นินจาดาวกระจายนะผม
物語の結末は
มาเลย ไปด้วยละนี่แน่เจอเข้าไปนี่แน่ ฝาด้วยละ ตัวนี้มันจะเป็นโหดมากนะคุณผู้ชม ที่เราสุ่มได้มานะผมก็คิดดูนะครับมาดิ สุดยอด easy มากคุณผู้ชม น่าจะรอดนะครับ
物語の結末は
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ มันอยู่ไหนวะอยู่นี่อยู่ข้างหลังผม กวนตีนเลย โอ้สนุนรุ่นเล่าฉันจะเป็นผู้กำหนดเอง นี่ เขาจะทำตามก็ไหนมาดูทำท่าดิโอ้โห โหดมากคุณผู้ชมสุดยอดมากคุณผู้ชมนี่มันโหดมากนะครับไอ้นี่โหดมากนะครับผมเล่นมาพอแล้วนะครับ2รอบเพราะว่าเราเล่น3รอบไม่ไหวหรอกไม่นั้นจับเข้า YouTube ไม่ได้จริงๆนะครับ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนั้นครับผม นี่ โอเคครับขอจบแค่นี้ก่อนเพราะว่า เราทำรอบ3ไม่ได้แล้วเพราะว่าก็ทำตอนพรุ่งนี้เราไม่ว่างนะครับผม โอเคครับถ้าใครโชคดีก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมก็เจอกันใหม่ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ